Hi everyone, how are you? I think you is okay. Today we're gonna learn about Mother's Day. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ แล้วก็การบอกรักแม่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนได้ไปฝึกบอกรักแม่เป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ เราไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง Let's go!
The Mother Day in Thailand is on the 12th of August, and that because it's our Her Majesty Queen Sirikit's birthday. The traditional Mother Day in Thailand is jasmine. Jasmine is a symbol of Mother Day. ต่อไปมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่กันนะคะ Mother, Mother แม่ Jasmine, Jasmine ดอกมะลิ Gift, gift ของขวัญ Love, love รัก Hug, hug กอด Happy, happy ความสุข เรามาฝึกบอกรักแม่เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ ประโยคแรก Happy Mother Day สุขสันต์วันแม่นะครับ สุขสันต์วันแม่นะคะ ประโยคที่สอง I love you, Mom. I love you, Mom หรือ I love you, Mother ก็คือ หนูรักแม่นะครับ หนูรักแม่นะคะ ประโยคที่สามบอกไปเลย I love you so much. I love you so much. หนูรักแม่มากๆ ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Goodbye อ๋อ สุดท้ายนี้นะคะ เกือบลืมไปเลย เมื่อนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำการ์ดวันแม่ แล้วบอกรักแม่เป็นภาษาอังกฤษ เลือกมาประโยคใดประโยคนึงนะคะ แล้วอัดคลิปมาส่งคุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ